สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรผู้รักสุขภาพทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย จะพามาทำปุ๋ยหมักสูตรใหม่ ที่ง่ายแล้วก็รวดเร็ว ซึ่ง ทำแล้ว พิสูจน์แล้วทดลองใช้แล้วได้ผลดี วันนี้จะมาบอกต่อนะครับ ก่อนอื่นจะพาพี่น้องมาดูก่อนว่าเราจะใช้อะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยวัตถุดิบที่เราจะใช้ก็จะมี เป็นมูลสัตว์นะครับในที่นี้เราจะใช้มูลสัตว์เคี้ยวเอื้อง จะเป็นขี้งัวก็ได้ขี้ช้างขี้ม้าขี้ควายอะไรที่เขากินหญ้าครับ สัตว์เคี้ยวเอื้องเนาะ อันต่อมาก็คือ อันนี้คือเป็นผง เป็นผงเฉพาะทาง คล้ายๆกับโดโลไมต์แต่ไม่ใช่โดโลไมต์นะครับแต่คุณภาพนี่จะดีกว่าโดโลไมต์ เรียกว่า ผงโซคอนนะครับเดี๋ยวจะขึ้น เพจให้พี่น้องไปติดต่อซื้อเองนะครับ ผมซื้อมานี่ในราคา ถ้าเราซื้อทีละเยอะมันจะมีราคาส่วนลดผมซื้อมาเนี่ย20 กิโลในราคา1,000 กว่าบาทรวมค่าส่งประมาณ 1,300 กว่าบาทเศษๆนี่แหละครับรวมค่าส่งด้วย คือ20 กิโลนะครับนี่กระสอบเล็กเนี่ย10 กิโลนี่คือผงโซคอน อีกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวที่ต้องใช้ก็คือ น้ำหมักปลาที่เราขยายแล้วนะครับ เนี่ย ต่อมาตัวสุดท้ายนี่ก็คือ อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะมิโนที่ทำจากถั่วเหลือง นะครับ จะมา แทนปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 แต่มาจากธรรมชาติ มาจากพืช อะมิโนสูตรเนี้ย ได้ผ่านการเอาไปตรวจทางห้องแลบแล้ว พบว่า มีธาตุอาหารครบทั้ง12ธาตุแล้วก็ อุดมไปด้วยธาตุไนโตรเจนที่สูงนะครับเปรียบเทียบก็ สามารถทดแทนปุ๋ยยูเรียได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไปเพราะว่าเราหาไม่ทันก็คือ รำละเอียดที่ใช้ในการ ขยายน้ำหมักปลาพี่น้อง แต่ ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีเนี่ยมันจะเพิ่ม ธาตุไนโตรเจนให้กับ ปุ๋ยที่เราหมักนะครับมีแค่นี้นะครับแล้วก็ น้ำ เนี่ยครับ เราจะ เป็นตัวที่จะเอามาให้เกิดความชื้นให้จุลินทรีย์เนี่ยเขาทำงานตรงนี้แล้วก็เกิดการย่อยสลายนะครับ ส่วน อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มีถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยขนาดไหนก็ได้ที่พี่น้องจำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็ ถุงพลาสติกนี่ผมใช้ขนาด 24 คูณ 43 นะครับถ้าไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ย จะตกใบละประมาณ4 บาทนะครับพี่น้องวิธีการทำก็เอาถุงพลาสติกเนี่ย ใส่กระสอบปุ๋ยก่อนนะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ อากาศเข้าอากาศออกได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ เอาถุงพลาสติกใส่ข้างในก่อนในกระสอบ แล้วพี่น้องก็เอา ขี้งัวแห้งใส่ขี้งัวแห้งใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วใส่ลงไปให้มันกะว่าให้มันมัดปากถุงได้นะครับพี่น้องให้มัดปากถุงได้ ทีนี้วิธีการทำขั้นตอนการทำ ตัวนี้ ของผมเนี่ย จะใช้เหยือกขนาดประมาณ2 ลิตร เราจะหาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง20 บาทอันนี้20 บาทนะครับพี่น้องเนี่ย ใส่น้ำให้เต็มเลย4 เหยือกนะครับ4 เหยือกแล้วก็ ใส่ลงมาในถัง นะครับเนี่ยใส่ลงมาในถัง เสร็จแล้ว ไอ้ผงโซคอนเนี่ย ต่อหนึ่งกระสอบเนี่ยเขาจะใช้ขีดหนึ่ง ผมลองชั่งดูแล้วมันก็จะประมาณทัพพีคดข้าวเนี่ยเต็มๆนะครับเนี่ยประมาณ1 ทัพพีก็จะได้ประมาณขีดหนึ่งคือเราไม่ต้องไปชั่งให้มันนั่นกะเอาเลยนะครับ ก็ใส่ลงไป ขีดหนึ่งนะครับ อันดับต่อไปคือน้ำหมักปลาที่เราขยายแล้วนะครับ น้ำหมักปลาเนี่ยก็อาจจะใส่1 แก้ว ประมาณ250 ซีซีนะครับเนี่ยใส่ลงไป อันดับต่อไปก็คือ ตัวนี้เรียกว่า อะมิโน ทำจากถั่วเหลือง เดี๋ยวขั้นตอนคลิปต่อไปจะ มาแนะนำวิธีการทำนะครับสำหรับอะมิโนตัวนี้ อะมิโนตัวนี้ก็จะใช้1 แก้วเหมือนกัน250 ซีซีนะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ ถ้ามีไม้ก็ใช้ไม้ถ้าไม่มีไม้ก็ ใช้มือในคน ไม่อันตรายนะครับพี่น้องเนี่ยคนลงไปเลย น้ำ8 ลิตร นะครับ ผงโซคอน1 ขีดหรือว่า1 ทัพพีพูนๆน้ำหมักปลาที่ขยายแล้ว1 แก้ว250 ซีซี อะมิโน1 แก้ว250 ซีซีคนให้เข้ากัน ยิ่งถ้ามีรำละเอียดนะ คุณภาพก็จะได้สูงขึ้นแต่นี่มันไม่มีนะครับถ้าพี่น้องหาได้ก็ใช้ได้นะครับ รำละเอียดสัก1 ถ้วยเล็กๆนะครับเสร็จแล้วก็ เทลงไปเลยพี่น้อง ในถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะครับเนี่ยเทลงไปเลยน้ำ8 ลิตรนะครับ เนี่ย จริงๆสูตรนี้มันเป็นสูตรของทางไกอาพาวเวอร์เขาของอาจารย์ตรีนะครับแต่ว่า เขาจะใช้ มีปุ๋ยเคมีเข้ามาร่วมแล้วก็อัตราการใช้ กับอะมิโนตัวนี้ตัวเดียวนะครับไม่มีน้ำหมักปลาแต่ว่าของเราเนี่ยเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราก็ต้องใช้ตัวนี้เข้ามาผสมแล้วก็ ปรับเปลี่ยน อัตราส่วนนะครับปรับเพื่อใช้ในกระบวนการของเราแต่ว่าถามว่า ใช้ได้ผลไหมก็อย่างพี่น้องเห็นในคลิปที่เราแล้วมานะครับเขียวขจี นะฮะเสร็จแล้ว นี่ฮะ เราก็ทำการ มัดนะฮะโดยอากาศข้างในไม่ให้เข้า ฮะอากาศข้างในไม่ให้ออกข้างนอกก็ไม่ให้เข้านะครับพี่น้องเนี่ย มัด แล้วก็มัดด้านนอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ พรางแสง เพราะจุลินทรีย์เนี่ยเขาไม่ชอบแสงนะครับ ไม่ต้องมีหญ้าไม่มีอะไรมา ให้ยากยุ่งยากนะครับพี่น้องเป็นปุ๋ยที่เนี่ย เป็นปุ๋ยที่ใช้เฉพาะขี้งัวอย่างเดียวนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วพอมัดปุ๊บเนี่ยพี่น้องก็ตั้งไว้ในร่ม10 วันนะครับจริงๆแล้วในไกอาพาวเวอร์เนี่ยเขาให้เวลาประมาณ7 วันมั้งผมก็จำไม่ได้แต่ของเราเนี่ยผมบอก เอาสัก10 วันเพื่อเป็นการให้จุลินทรีย์เนี่ยเขา ย่อยสลายแล้วก็เดินเชื้อได้เยอะๆนะครับ10 วันปุ๊บพี่น้องก็มาเปิดก็เอาไปใช้ได้นะฮะ ถ้า เปิดปุ๊บมันยังมีกลิ่นแอมโมเนีย ลอยขึ้นมาเตะจมูกพี่น้องก็ต้องเปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปใช้เพราะแอมโมเนียเนี่ยมันจะส่งผลให้ ใบไม้ของเราเนี่ย เหลืองแล้วก็ร่วง นะครับแต่ไม่อันตรายหรอกไม่ตายหรอกครับ พี่น้องแล้วนี่คือ ปุ๋ย ที่ผ่านกระบวนการหมัก10 วันมาแล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นหมาดๆอย่างนี้เลย ผ่านกระบวนการหมักมา10 วันแล้ว แล้วก็ ไม่มีกลิ่นแอมโมเนียแล้ว ใช้ได้แล้วนะครับพี่น้อง ตัวเนี้ย ใช้เยอะไม่ได้นะครับพี่น้อง จะแรงมากเลย ผมทดลองแล้วใช้เยอะๆเนี่ยต้นไม้ตายเลย นะครับ เราจะไปใส่เหมือนปุ๋ยหมักที่เราหมักแบบทำกองคลุกเคล้ากันเอาหมักเป็นเดือนอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ ตัวเนี้ย ใช้แต่น้อยแต่ใช้บ่อยๆอาจจะอาทิตย์ละกำมือก็ได้แต่ใส่บ่อยๆนะครับพี่น้องครับ สำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมัก สูตรแห้ง ที่ทางสวนอิศราของเราเนี่ยเอามา ปรับปรุง เพื่อใช้ในสวน นะครับเพราะว่าเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยสามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้ โดยไม่ต้องไป อาศัยปุ๋ยเคมีนะครับแต่ผงโซคอนเนี่ย เราจำเป็นต้องซื้อนะครับเพราะว่า เราทำเองไม่ได้ แต่อะมิโนเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีขายแต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ย ต้นทุนจะถูกแล้วก็ได้เยอะด้วย นะครับพี่น้องซึ่งการทำปุ๋ยหมักตรงนี้มาใช้เนี่ยใช้เวลาแค่เพียง10 วัน พี่น้องเอาไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องไปคลุกเขาให้มันเสียเวลานะครับเนี่ยทำทีละเยอะๆได้เลยเสร็จแล้วพี่น้องครับ การที่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่ใช่ว่าปุ๋ยเคมีไม่ดีนะครับพี่น้องปุ๋ยเคมีไม่อันตรายกับต้นไม้ แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยพี่น้องลองคิดดู ถ้าเกิดวันไหนที่ ไฟฟ้าดับ ทรัพยากรหมด นะครับ โรงงานไม่สามารถผลิตปุ๋ยเคมีออกมาได้ วันนั้นเกษตรกรเรา พี่น้องลองคิดดู จะทำกสิกรรมได้ไหมถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมี นี่คือการที่เราคิดค้น เพื่อที่จะพึ่งพาตัวเองโดยลงทุนแค่นิดเดียวแต่ผลผลิตค่าตอบแทนที่สูงอย่างที่เห็น นะครับ แล้วก็ พืชผักก็ปลอดภัยถามว่า ใช้ได้จริงไหม ก็เห็นเป็นเชิงประจักษ์แล้วนะครับพี่น้องก็ลองเอาไปทำกันดูลองใช้ดูเพราะว่าตอนเนี้ย ผมไม่ได้ใช้น้ำหมักปลาอย่างเดียวแล้วผมใช้แบบนี้แล้ว ทีนี้คลิปหน้าเนี่ย จะพามาทำอีกสูตรหนึ่งที่เราใช้ควบคู่กันตรงนี้แล้วก็จะพาทำสารตั้งต้นตัวนั้นด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง เอาตัวเองออกจากเคมีที่มันใช้ต้นทุนเยอะ แล้วก็หันมาทำอินทรีย์ 100% แล้วก็ ปลอดภัยกับตัวเองแล้วก็ผู้บริโภคด้วย พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีคลิปดีๆวันข้างหน้าเนี่ยจะส่งถึงมือพี่น้องเลยโดยไม่ต้องไป search หากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ